ต้มไก่ต้มไก่ ต้มคอไก่มัน ใส่เกลือไป ใส่เกลือเพิ่มความนัว มะขามเปียก ใส่เข้าไป เครื่องเครื่อง ใส่เข้าไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะเขือเทศ ใส่เข้าไป เต็มหม้อเอรี่ ปั๊บ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปแค่นั้นเองเนาะ โอ้ยบางเครื่องใส่เครื่องหลายๆเลยต้มจนหอม ต้มข้อไก่ครับ ที่แรกจะไปเบิ่งโตมันละโตมันบ่มีขายก็เลยได้ขอมันมา น้ำเริ่มร้อนแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลย นี่ข้อไก่นะ ใส่ข้อมันลงไป โอ้ยน้ำไหลหมดบัด โอ้น้ำล้นหม้อพี่น้อง จะตักน้ำออกได้ไหมครับ ตักใส่นี่ น้ำล้นหม้อ น้ำล้นกระทะ ใส่ไก่ไปแล้ว ปิดฝาไว้มา รอประมาณยี่สิบนาทีนะ เดี๋ยวมาดูกัน ผ่านไปยี่สิบนาทีพี่น้องเปิดเบิ่งกัน ไม่ เป็นไดเป็นได แต่ว่ามันมีฟองเลยช้อน ฟองมันออก ตักฟองข้าวมันออก บ่ยากต้มไก่บ่ยาก ตักฟองน้ำดำมันออก อุ้ยหอมหอมหอมมากเลย หอมมากเลย ขาดอะไร ผงชูรส น้ำปลา เดี๋ยวซิมมึงรสชาติมันกัน อืม สมสมสมแล้วก็ต้องเติมมะนาวเลยนะใส่มะขามเปียกไปสมพอดีนะ เติมน้ำปลาไปนิดนึง ชีสนิดเดียว <laughs> เติมสีสันด้วย พริกป่นครับ
อีก อีก
นี่ครับ ถ้าจะแบบจี๊ดจ๊าดเนี่ยก็ใส่หลายๆไปเลย นี่ครับมันก็ มันก็จะแดงอ่างป่องขึ้นมาเลย นี่ น่ากินมากนี่ไง สุดท้ายครับผมนี่ครับ นี่ครับก็ต้องซอยบางอย่างเลยครับเด็ดใส่เลย นี่ บอกเลยว่า อืม เบียร์เย็นๆนะ ได้เลย แต่ว่าปีนี้บาวโจสิเลิกแล้ว สิเลิกแล้ว ลองมาว่าสิ <laughs> สิเลิกได้จังมือ ตั้งเป้าไว้ว่าจะลดเรื่องแอลกอฮอล์ลงนะฮะ กินแต่ข้าวอย่างเดียว ชิมอีกรอบ อืม ก็ว่าจางว่ะ แม่ ให้แม่บ้านชิม ก็เพราะว่าจาง แต่สมพอดีแหละ
เอาส้นปลาใส่อีก
มา
ว้าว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  เก็บของซาเย็น
<laughs> เอาถ้วยมาพร้อมเสิร์ฟ นี่ ถ้วย
จับดีๆเด้อหูกระทะน็อตมันหลุดแล้วเด้
อืม นี่ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ ตักไปบ้านใหญ่ เขากินกันหรือเปล่า
ยัง
พอและบ่
กินพอแล้วเอาน้ำมา
สดน้ำมันฮ้อน คักเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนอีกแน่จัง
อืม อืมมามา
ห่อนบ่
เอาเสิร์ฟ เรียบร้อยครับต้มไก่ต้มข้อไก่ครับ น่ากินมาก สุดเท่านั้นพี่น้อง ไปละ